โรงเรียนบ้านโศกม่วงดอนดู่ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ตำบลหนองบัวอำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง ภายใต้การขับเคลื่อนโดยนายสุขุม ทินรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโศกม่วงดอนดู่ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น แปดสิบเอ็ด คน การขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านโศกม่วงดอนดู่จัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยมุ่งเน้นคุณธรรมนำความรู้พัฒนาครูสู่มาตรฐานสานสัมพันธ์กับชุมชนฝึกฝนเทคโนโลยีวิถีชีวิตพอเพียง อัตลักษณ์ผู้เรียนคุณธรรมนำชีวิต เอกลักษณ์ของโรงเรียน สะอาดดีมีวินัยไปมาด้วยธงแดง ปรัชญาโรงเรียนรู้เวลารู้หน้าที่ประพฤติดีมีอนามัย สีประจำโรงเรียน ฟ้าขาว อักษรย่อสอเสือจุดดอเด็กจุด ภายใต้การนำนโยบายการศึกษามาปรับใช้ของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการเรียนดีมีความสุข นโยบายจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานว่า ที่ร้อยตรีดรธนุวงศ์จินดาเลขาธิการ การศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง ดรอารยันแสงนิกุล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขตหนึ่งขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม วิถีคุณภาพ สร้างคนมีความสุข ผลการดำเนินงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษามีกรอบทั้งหมด ห้า ด้านประกอบด้วย ด้านที่หนึ่งการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำวิชาการ ผลการประเมินนักเรียนกับครูผ่านการประเมินร้อยและหนึ่งร้อยโรงเรียนผ่านการประเมินร้อยละแปดสิบ ด้านที่สองการบริหารจัดการสถานศึกษา ผลการประเมินความพึงพอใจนักเรียนร้อยละแปดสิบครูร้อยละเก้าสิบโดยโรงเรียนได้ดำเนินการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปี ด้านที่สามการบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม ผลการประเมินโรงเรียนมีประสิทธิภาพประสิทธิผลจากกลยุทธ์สูงกว่าร้อยละแปดสิบ ด้านที่สี่การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน กรรมการสถานศึกษาหน่วยราชการในพื้นที่เทศบาลตำบล และระดับที่อำเภอบ้านฝางเครือข่ายส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาโรงพยาบาลชุมชนและวัด ผลการประเมินโรงเรียนมีการเข้าร่วมกิจกรรมระดับเครือข่ายไม่น้อยกว่าหนึ่งครั้งขึ้นไป ด้านที่ห้าการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ในรอบหนึ่งปีงบประมาณที่ผ่านมาได้มีการอบรมแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากภายในและนอก หลังจากได้อบรมแล้วก็มาขยายผลให้คณะครูและผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไป ผลการประเมินผู้อำนวยการโรงเรียนมีการพัฒนาตนเองไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงต่อปี ได้กำหนดประเด็นท้าทายเรื่องการบริหารจัดการขับเคลื่อนคุณธรรมนำชีวิต ด้วยรูปแบบสกม่วงโมเดลมาใช้ในการบริหารงานและจัดกิจกรรมต่างๆ ในการส่งเสริมพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม สร้างคนดีในโรงเรียน โดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เพื่อสร้างสรรค์คนดีคนเก่ง โดยมีมีการทำงานเพื่อให้เกิดคุณภาพ โดยยึดการทำงานที่ใช้กระบวนการดังนี้ P Plan การวางแผน D Do การปฏิบัติตามแผน C Check การตรวจสอบ A Action การปรับปรุงการดำเนินงาน จากการทำงานเพื่อให้เกิดคุณภาพ โดยยึดการทำงานกระบวนการ พี ดี ซี เอ นั้นได้มีการส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาครูและผู้เรียนที่คาดหวังดังนี้ คุณภาพด้านผู้เรียน หนึ่ง นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น สอง นักเรียนมีผลการประเมินด้านอ่านคิดวิเคราะห์ และสื่อความในระดับดีดีเยี่ยมขึ้นไป สาม นักเรียนมีผลการประเมินด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับดีดีเยี่ยมขึ้นไป และสี่นักเรียนสามารถผ่านการประเมินเลื่อนชั้นได้ทุกคน การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นดังนี้ ระดับเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับสองภาพติดปันนักเรียนระดับปฐมวัย ระดับเหรียญทองลำดับที่หกเวทคณิต ระดับชั้นป สี่ ถึงป หก ระดับเหรียญทองลำดับที่สามการแข่งขันวาดภาพระบายสีป หนึ่ง ถึง หก ระดับเหรียญทองลำดับที่สองการขับร้องเพลงสากลหญิงป หนึ่ง ถึง หก ระดับเหรียญทองลำดับที่หกการขับร้องเพลงไทย ลูกกรุงหญิงป หนึ่ง ถึง หก คุณภาพด้านครูผู้สอน ครูได้รับรางวัลครูดีเด่น ในระดับกลุ่มเครือข่ายจำนวนห้าคน ครูได้รับรางวัลครูดีเด่น ระดับจังหวัดหนึ่งคน ครูได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรมระดับเขตพื้นที่จำนวนสี่คน ครูได้รับรางวัลนวัตกรรมคุณธรรมระดับเขตพื้นที่จำนวนสองคน ครูได้รับรางวัลนวัตกรรมระดับเขตตรวจราชการจำนวนสองคน ครูได้รับรางวัลผลการสอบวัดผล อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต สูงกว่าระดับประเทศ คุณภาพด้านสถานศึกษา โรงเรียนได้รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสองดาว โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพห้าดาวด้านเอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนได้รับรางวัลประเมิน ไอ ที เอ ระดับ หนึ่ง เอ โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวระดับเงิน โรงเรียนได้รับบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับปฐมวัย ขอขอบคุณและสวัสดีครับ